สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กันกับบุรีรัมย์นะครับ งานวิ่งมาราธอน เดี๋ยวผมพามาดูเครื่องเสียงของเจ้าหนึ่งที่มาด้วยกันกับผมครับ ไม้ดัด พี่เพิ่งมาตั้งใช่ไหมครับนี่
กลับมาถึงประมาณเที่ยงครับตอนเที่ยง
อ๋อมาถึงพร้อมกันกับผม
ครับ
ก็
พี่ลงอยู่ตัวไหน
ก็นั่นครับ
อ๋อที่เราเมื่อกี้
ครับครับ
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้ลองหรอกครับเนาะ
ยังเลยครับ
โอ้ของใหม่หมดเลย
รอไฟ
เพิ่งซื้อนี่ครับคือยังแต่ใหม่ๆนี่
ครับ
ไอ้มูเนี่ยชุดนี้นะ
อ๋อ
เพิ่งซื้อนี่ครับ
ซื้อ ได้ปีกว่าแล้วครับ
อืม
เกือบ เข้าสองปีแล้วครับ
คือยังแต่ใหม่อยู่เนาะครับเนาะ
อยู่ในแรกตลอดครับอยู่ในบ้าน
เปิดเปิดสองสองข้างเลยนี่เฮ้ยฝั่งมันมีฝั่งนู้นอีกไหม
ก็ครับเอามาอยู่
อ๋ออยู่ฝั่งนี้เลย
ครับ
เฟิร์สแอม
เปิดแอม
อ๋อเฟิร์สแอมนี่ ใช้เบสแปดใบเลยนี่ครับ
ครับครับครับ
แปดใบเลย
ครับ
โอ้
สองโอห์มนะ
<laughs> นี่โปร
ครับ
โปร โปรหมื่นคิวสองแผ่นนี่ใช้อะไรครับนี่
ตัวนี้วันนี้ใช้เป็นมอนิเตอร์ครับออก
อืม
ครับ กลางจะใช้ ที ดี สิบสาม
ทีดีสิบสาม
ครับ
แล้วตัวเบสนี่มันของอะไรครับพี่
เป็นเป็นสูตรของ เอ พี ครับ บี วี ครับ
อ๋อบีวี ใช้ดอกของอะไรพี่เลยนี่ครับนี่คือ
ตัวนี้ครับ พีกลางเสียกลางเลย
กลางกับพี่เลย
ครับ
โอ้งาม โอ้ ครับนี่ครับ นี่ตู้ หน้าเวทีครับแต่ส่วนมากจะเป็นสิบห้านิ้วแหละ มีของผมแหละว่าใช่สิบสองนิ้ว สิบห้านิ้วมันจะได้เนื้อเสียงที่หนากว่าครับหน้าเวทีของผมมันสิบสองนิ้วเสียงมันจะออกไปกลางๆครับมันนี่ก็จะเป็นชุด ข้างละสี่คูณสี่ก็เป็นแปดครับนี่ ของเขาสวยงามแท้ของเขานี่ ของผม อันตู้เบสก็เป็น บี วี ครับ เอส พี สาย นี่ครับ <laughs> สายไฟต้องโยงข้ามถนนอย่างเดียว <laughs> สวยงามเลยครับนี่ พี พี ไมดัส เอ็ม สามสิบสอง โอ้สายมีแต่ใหญ่ๆเลยเนาะ สายตู้ของอะไรครับคือใหญ่ดีเนี่ย
ได้ครับ
สายตู้เนี่ยมันของอะไรครับคือใหญ่ดีเนี่ย
สายเป็นสายทั่วไปเหรอพี่ยังไม่ ยังไม่ได้เปลี่ยน
อืมเฮ้ยผมยังใช้ธรรมดาอยู่เลย <laughs> ผมยังใช้ธรรมดาอยู่เลย
ผม วี ซี ที ครับ
<laughs> ไม่มีเงินเปลี่ยนเอาของแพงคือเขา
ครับ ใช้ธรรมดา
งานรับงานทั่วไปใช้แพงเขาไม่ค่อยได้นะครับ
ครับ
เวลารับงานอย่างงานทั่วไปรถเหยียบบางอะไรบางโอ้
จะเสีย
ครับ บางทีลากข้ามถนนก็มีเนาะ
ครับ
<laughs> คัดเข้าไม่ได้เนาะเราเปิดงานทั่วไปหลักยาเนาะ มีแต่ของสวยๆเลยครับนี่ นี่ครับ เมืองบุรีรัมย์ครับ ก็จะอยู่ที่จุดเดิมครับทีมงานผมก็อยู่จุดเดิมฝั่งนู้นครับ แค่เปลี่ยนแปลงแค่หันหน้าหันหน้ากลับไปทาง ทิศทางนู้นครับ ปีที่แล้วหันหน้ามา มาทาง ทางนี้ครับนี่นี่ทางนี้ครับ เรา ปีที่แล้วจุดตรงนี้จะไม่มีครับจะมีอยู่จุดนู้นตรงสามแยกครับ นี่ก็เพิ่มมาตรงจุดนี้ นี่ครับเสียงก็ ก็ก็มากันอยู่หลายเจ้าครับมาจะเป็นเกือบร้อยชุดนะครับเรื่องเสียงแต่ผมก็ ไม่สามารถเดินถ่ายได้หมดครับผมก็ถ่ายเฉพาะทีมงานที่มาด้วยกันครับก็พวกยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่กัน <laughs> แต่อยู่รัวอยู่บุรีรัมย์ด้วยกันนี่เลยครับ บุรีรัมย์หรือสุรินทร์เนาะดูปลายรถเขาก่อน อ๋อสุรินทร์ครับ นี่ครับโอ้หลังถนนเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับเนาะบรรยากาศ งานเขาจะเริ่มยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดตอนเย็นๆครับแต่ว่าก็มาเตรียมความพร้อมนะครับวันที่ยี่สิบหกก็ไม่ได้ใช้งานเทสเสียงเสร็จก็คือก็ จะได้ ลองปิดไว้เลยครับส่วนทีมงานเขาก็ต้องลากสายไฟสายไฟก็ต้องอยู่ข้ามถนนนี้นะครับเนาะ ต้องเอาจากเสานี่ข้ามไปนะครับเพราะว่าเวลานักวิ่งวิ่งเขาจะได้ไม่เหยียบเนาะ ปีที่แล้วผมก็โดนโยงกันแต่ปีนี้เขามาลงหม้อไฟให้ข้างหนึ่งครับ นะครับ ดูครับพี่น้อง นะพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเยอะนะครับเด้อ คลิปผมอาจจะมีสั่งสาระและไม่สั่งสาระก็ จะได้ว่ากัน นะครับนะแล้วผมไปถามเขาก่อนว่าเขาเขาเขาอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหน แล้วผมไปถามก่อน เอ พี อี พี พี Sound พี พี Light Sound พี่อยู่อยู่จังหวัดไหนจังหวัดสุรินทร์เหรอครับ
ครับ
อ๋ออยู่ที่อยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอปราสาท
อ๋อใกล้ๆนี่ ปราสาท มาเยอะไหมปีนี้ทางทางสุรินทร์ลงมางานนี่
โอ้เยอะน่าจะหลายเจ้าอยู่
ครับ หลายเจ้าอยู่ผมเป็นงานใหญ่เนาะ
ครับทีมผมมา ห้าเอาสี่จุด
ตรงไหนอีก
อยู่อยู่อยู่เส้น อ้อมมานี่แหละอยู่ฝั่งโน้น
ครับ เห็นมาหลายอยู่ อ่ะอันนี้ไฟมีแล้วเหรอ คือวิ่งเหรอ
อ๋อมันมัน น่าจะมันโตข้างเดียวครับไม่เข้า
อ๋อ ลงกี่จุดครับพี่วันนี้
วันวันนี้
เฉพาะของพี่เลยนะ
อ๋อผมชุดเดียวครับ
อ๋อแต่มาด้วยกันนี่สี่
มาด้วยกันสี่ครับ
อ๋อครับ ใช้เยอะเนาะงานนี่เห็นมาทุกปีโอ้ปีแล้วก็เยอะ
ครับ
นะ นี่ครับ นี่ครับ ทีมงานเครื่องเสียงครับงานด้วยกันก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันแหละครับ มาแต่ไกลก็ ต้องอยู่เป็นหมู่กันมันช่วยกัน ดูแลครับ นะพี่น้องคลิปนี้แล้วแค่นี้ก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะ